สวัสดีครับท่านพี่น้อง นี่คือ ขวดน้ำส้มควันไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ผมได้กลั่น ผ่านการกลั่นมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดนี้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ หรือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ผมจำหน่ายนะครับ สี่ขวดร้อยนะครับ คือหนึ่งลิตรหนึ่ง หนึ่งลิตร ลิตรละร้อยบาทพี่น้อง ผมว่าคงไม่แพงนะครับ ที่ที่พี่น้องเห็น ที่เป็นบาร์โค้ดนี่คือวิธีการใช้ พี่น้องเอาโทรศัพท์มาสแกนบาร์บาร์โค้ดเนี่ยครับ มีวิธีการใช้มีประโยชน์นะครับ ยี่สิบเก้า อย่างนะครับพี่น้องครับ ข้อควรระวังอะไรมีทั้งสิ้นนะครับ พี่น้องครับ ใช้กับอะไรมั่ง ใช้ในด้านอะไรบ้างนะครับ ท่านพี่น้อง ขอขอบคุณมากครับ ท่านที่ได้ อ่าน และได้ติชมนะครับ ผิดพลาดประการใด กับผม คนเอาถ่านวังเจ้า ขอประทานโทษไปด้วยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง เจ็ด สี่ ครับผม สวัสดีครับ